Shuka ita ka un shaka da.
สวัสดีค่ะปาภานะคะ โอ้โห วันนี้เราจะมาทำสกุชชี่จากน้ำยาทำสกุชชี่นะคะ แต่ว่าเป็นสกุชชี่โดนัทยักษ์นั่นเองนะคะ น้องๆขอเข้ามากันในเพจนะ บอกว่าพี่พาอยากให้ทำสกุชชี่โดนัทยักษ์ที่นุ่มสโลแล้วก็แบบว่าตกแต่งออกมาแบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ ถ้ายังไงเราไปลงมือทำกันเลยสกุชชี่หนึ่งชุดนะคะ นี่นะกระบอกค่ะ ตั้งตาชั่งด้วยนะคะ หนักสิบห้า หนึ่งชุดเราก็จะให้ได้สักหกสิบแปดค่ะ หกสิบแปดบวกสิบสาม สิบสามนะ เป็นแปดสิบเอ็ดค่ะ โอเคได้แปดสิบเอ็ดแล้วนะคะ ให้เราใส่ผงกลิ่นลงไปนะคะ สองช้อนค่ะ อันนี้ต้องซื้อแยกนะ ไม่ได้มีแถมแล้วนะคะ กระปุกละห้าสิบบาท สองช้อนแบบนี้เนาะ เราก็คนเขาให้เข้ากันบล็อกนี่เราต้องทาวาสลีนด้วยนะคะ นี่นะคะ ให้เราวัดอีกทีหนึ่งค่ะ ความหนักมีความหนักขึ้นมาเนาะ เราก็แปดสิบสี่ใช่ไหมคะ บวกอีกสิบเจ็ดค่ะ เป็นร้อยหนึ่งนะคะ ให้เราใส่น้ำยาบีลงไปนะคะ ร้อยหนึ่งค่ะ
Dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
ทาดา ในที่สุดก็แห้งแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีก็แห้งแล้วค่ะ เรามาแกะออกจากบล็อกกันเลย นุ่มสโลหรือเปล่า ทาดา ได้มาแล้วค่ะ สีขาวนุ่มฟูมากๆเลย ลองกดดู สโลมากเลย เราทำได้ ปาปาภาเก่งที่สุดเลย <laughs> เกี่ยวไหมอ่ะ ดูสิ นุ่มสโลมากเลย อุ้ยชอบอ่ะ ไม่อยากตกแต่งแล้วอ่ะ ตรงนี้นะไม่ค่อยสวยแล้วก็ใช้กรรไกรเล็มเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลย ปาปาภาคิดว่าอยากจะราดช็อกโกแลตเนาะ เป็นโดนัทรสช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวชอบกินช็อกโกแลตมากๆค่ะ เรามาราดกันเลย นี่ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ เราเอาถาดมาลองเอาตะเกียบมาตั้งแบบนี้เนาะ แล้วก็เอาโดนัทของเราวางค่ะ วางเสร็จเราจะใช้ซอสราดนะคะ โดยใช้ซอสช็อกโกแลตของปาปาภานะคะ ราดลงไปนะคะ เนียนแล้วเต่งขึ้นมาแบบสวยงามเนี่ย มันจะแบบสวยมากค่ะ
I dropped it, a little boy, he picked it up and put it in his pocket.
นี่นะคะ ตอนนี้เนาะแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านนี้เราไม่ได้ทาเนาะเพราะว่าเหมือนอยากจะให้เห็นแค่ด้านนี้ว่ามันสโลว์เป็นยังไง สโลว์มากนุ่มมากค่ะ แต่ว่ามันค่อนข้างมีน้ำหนักหน่อยนะ มันจะไม่เบานุ่มอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็จะแบบหนักๆหน่อย แต่ว่าสโลว์ค่ะ ใช้ได้เลย คิดอยู่นานเลยนะว่าจะทำยังไงบ้างเนาะ ก็เลยคิดว่าจะทำครึ่งหนึ่งเป็นโรย sprinkle rainbow นะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นบีบวิปครีมแล้วกันนะ ซอสเนี่ยป้าพามาใส่ถุงเนาะ เพื่อที่แบบว่าจะได้บีบง่ายๆนะคะ ครึ่งหนึ่ง
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put
เดี๋ยวเรามาบีบวิปครีมกันเลยเนาะ จะได้แห้งพร้อมๆกันนะคะ ทาดา ในที่สุดนะคะ โดนัทของเราก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยรอบๆ ตรงนี้ยังเป็นสีขาวเนาะ แบบนี้นะคะ เราลองบีบกันเลย ยังนุ่มสโลอยู่หรือเปล่า ว้าวยังนุ่มสโลอยู่นะคะ ที่ติดของจิ๋วนี่ก็สามารถบีบได้นะคะ เห็นปะ บีบลงไปเลยแบบนี้นะ แต่ถ้าบีบบ่อยๆก็อาจจะหลุดได้นะ ตัวที่เป็นวิปครีมตัวนี้เนาะ นุ่มมากเลยค่ะ ฟินสุดๆเลยนะคะ โอ้ อันนี้ก็ใช้เวลาทำนานหน่อยเนาะ เพราะว่าเราจะรอให้เขาแห้งสนิทค่ะ ถึงจะเอามาบีบเล่นได้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ หรือว่าสิบสองชั่วโมง แต่ถ้าแดดจะจัดตากทั้งวันเลยก็เอามาเล่นได้เลยภายในห้าชั่วโมงนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจสั่งซื้อชุดทำสกุชชี่นะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ ไลน์ แอด ปาปาภานะคะ หรือว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook ปาปาภา Thailand ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ในช่วงวันหยุดนี้จะได้มีอะไรเล่นกันเนาะค่ะไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
チャチャラリビタビリンラバリタンリンランデンランドワバリカタパリパリパリビリビリビリステンデンランドワバリンナテンナンデアロワ。